าง
ก็ของปัทภีก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ปัทภีเป็นนักข่าวที่เป็นคนมีความฝันความทะเยอทะยานสูงมากๆเขาฝันเขาฝันว่าเขาอยากจะเป็นนักข่าวที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้
อืม อืม
เขาก็เลยต้องมีตามตะวันคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดแล้วก็ผมว่าเท่าที่ผมรู้จักกับเขาผมรู้สึกว่าปัทภีเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกใช้ความรัก
อืม
นำพาตัวเองไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ถ้าบรรยากาศความรักของเขามันดีอ่ะ
อืม
เขาก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ดีมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาเอาหัวใจเขาไปเขาก็จะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างไร้หัวใจได้ประมาณหนึ่งเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่
ซึ่ง character นี้ค่ะปาตภีตรงหรือว่าต่างกับพี่คริสยังไงบ้าง
มีทั้งความเหมือนและความต่างครับในในความเหมือนก็คือใช้ความรู้สึกในการนำพาตัวเองไปในที่ต่างๆก็ดูจะเป็นคริสเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าวันไหนอารมณ์ดีหน่อยก็ก็จะเฮฮา
อืม
วันไหนบูดหน่อยก็จะเป็นอีกร่างหนึ่ง
อืม
ขำอะไรฮะรู้สึกแบบนั้นเหรอฮะ
วันไหนอารมณ์ดีหน่อยเราอาจจะได้กินกาแฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ส่วนส่วนในอะไรนะจ๊ะใช่ครับส่วนส่วนส่วนในความต่างก็ในหลายๆแง่มุมในเรื่องเลยครับในวิธีการเลือกของเขาวิธีการตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับคริสต์มาสขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรฮะฝั่งนู้นเป็นอ๋อไฟดับ
ไฟดับ
อ๋อ
เหรอครับ
คนมันมีพลังแรงไงคะวันนี้
บรรยากาศเก่าๆไงเมื่อก่อนคริสสิงไปที่ไหนฝนตก
อืม
อ่า
อันนี้ฝนตกในฮอลไม่ได้เปลี่ยนเป็นไฟดับแทน
อ่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ข้างนอกฝนตกไหมครับอ๋อ
นะคะ
อ๋อ
หน้าหน้าผมมืดเหรอครับ
อ่าขอไฟเดิมให้แฟนๆถ่ายรูปหน่อยได้ไหมฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆแก้ให้นะคะ
รบ
เดี๋ยวให้พี่ๆแก้ให้
ครับ
งั้นถ้าใครถ่ายไปตอนนี้รบกวนดึงแสงหน้าผมขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงจะที่เขาเรียกว่าไปตุ้งช่วยนะคะ เดี๋ยวเราอ่ะมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วนะคะมาแล้ว
หน้าใสขึ้นมาเลย
ค่ะนะคะอ่ะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
มีทั้งความเหมือนแล้วก็ความต่างสำหรับตัวละครนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่สิงห์ล่ะคะ
ก็รับบทเป็นตามตะวันครับตัวละครตามตะวันเนี่ยก็จริงๆฮะอะไรอ่ะ
มืดอยู่
ยังมืดอยู่เหรอ
อ๋อบน
อ๋อ
อ๋อหล่อแล้วค่ะ
โอเคโอเคครับ
หล่อแล้วนี่หมายถึงใครก็จีบกันเนี่ย
คุณตามอาทิตย์เป็นไงบ้างครับเอ้ยตาม
ตาม
เอ้ยแต่
ตะวัน
ตะวันตามตะวันตามตะวัน
ตะวันตามตะวัน
ครับขอโทษครับครับ
ใจเย็นก่อน ก็ตามตะวันก็จริงๆเป็น perfectionist คนหนึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วเป็นทั้งคู่แหละครับเป็น perfectionist ทั้งคู่เพียงแต่ว่ามุมมองในการทำงานไปกันคนละด้าน
อืม อืม
คนหนึ่งเก่งอีกทัอีกทางหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะเป็นเก่งอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตามตะวันจะไปทางทฤษฎีซะเยอะเนาะ
ใช่ใช่ข้อมูล detail ต่างๆความละเอียดเนี่ยจะมาอยู่ที่ตามตะวันเวลาทำงานด้วยกันกับปฐพีมันก็เลยเหมือนดันกันอะไรเงี้ยครับก็อ่า
อืม ครับ
เหมือนกับอยู่กับปฐพีแล้วคอย support ปฐพีทุกอย่างทุกทาง
อืม
ค่ะ
ทุกทางจริงๆเลยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิต
ค่ะ
แล้วแล้วคุณคุณตามตะวันเนี่ยเขาสามารถทำงานกับแฟนเก่าได้ไหมครับ
เอ้าตามตะวันถ้าดูจากในเรื่องทำได้อยู่แล้ว
แล้วแล้วคุณสิงโตทำได้ปะครับ
อ่า
โอ้ยผมก็ทำได้อยู่แล้วครับนี่คือสิ่งที่เหมือนกันระหว่างตามตะวัน
อ๋อนี่คือสิ่งที่เหมือน
กับสิงโตปราชญา
อ่ะเรา
เพราะว่าตามตะวันกับสิงโตปราชญาสามารถทำงานกับแฟนเก่าได้
อ๋อลองไปเชื่อมโยงแกดแพดกันดูเองนะคะประโยคเหล่านี้นะคะว่ามันหมายความว่าอะไร
เขาเรียกว่าถามคำถามปลายเปิดเฉยๆอ่า
นะคะ
ฮะ
จาก
ยังไงต่อนะเรื่อง
อ่ะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องในเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างไรบ้าง
แน่นอนเลยครับเหมือนที่พูดเมื่อเมื่อสักครู่นี้เลยว่าเป็นแฟนเก่ากันที่เคยรักกันมากๆแล้วก็แยกทางกันไปโดยที่มันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ว่าก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ทำให้เราต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำงานได้ไหมจะสามารถเจอหน้าเขาอีกได้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะขออนุญาตเอากิมมิคของเรื่องนี้ลองมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะคะเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ่อยกันบ้างในเรื่องเขาบอกว่าตัวละครมีความเปลี่ยนแปลงบ่อยเช่นกันก็คือคุณปัตภีเนี่ยนิสัยเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับ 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 ครับ
เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้างคะ
ก็ตามที่บอก character ตัวละครไปตอนแรกเลยว่าคือเขาเป็นคนดำเนินชีวิตโดยการใช้ความรู้สึก
อืม
ซึ่งถ้าเขามีคนดูแลหัวใจเขาดีแล้วก็หัวใจเขาตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสดใสอย่างเงี้ยครับเขาก็จะสามารถทำทุกๆอย่างมีคำพูดความรู้สึกอะไรที่มันสดใส
อืม อืม
แต่ถ้านะในวันหนึ่งมีใครเอาหัวใจเขาไปเขาจะกลายเป็นคนที่ไร้หัวใจไปเลย
อืม
จากที่เราเคยพูดจาดีๆหรือว่ารู้สึกดีๆเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใคร
ค่ะ อืม
กลายเป็นกลัวที่จะแบบเจอคนหรืออะไรแบบนี้ไปเลยมันมันก็คือถ้าใครเอาหัวใจเขาไปเขาจะกลายเป็นคนที่ไร้หัวใจไปเลยทันทีอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเลยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ครับ
อืมแสดงว่าในเรื่องมันก็เกี่ยวข้องว่าอ่ะช่วงไหนที่เราอารมณ์ดีที่เราหัวใจกระชุ่มกระชวยเราก็จะทำงานได้ดีช่วงไหนที่เราเราหัวใจเนี่ยเป็นสีเทาๆหน่อยเราก็จะทำงานได้ไม่ดีดังนั้นมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องงานของเราด้วย
ใช่ครับ
รับบทเป็นนักพยากรณ์อากาศไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีช่วงที่เป็นพีคๆเลยแหละตัวท็อปเลยแหละแล้วก็จะมีช่วงที่
อ่า ที่พยากรณ์อากาศออกมาแล้วอากาศไม่ตรง
อ่า
ใช่
ก็ต้องดูว่ามันจะมีการแก้ไขหรือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
แก้ไขยังไง ใช่ครับ
นะคะคุณตามตะวันล่ะคะคุณตามตะวันเขาบอกว่า
ครับผม
เพราะเป้าหมายเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ
จริงๆตัวละครตามตะวันเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็โดนพี่ยงนะครับโทรตามโทรตามกลับมาให้มาช่วยปฐพี
อืม
มันก็เลยมีความคิดและก็เป้าหมายที่แบบเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
เพราะว่า มันอยากกลับมาทำอะไรบางอย่าง
กลับมาเพราะเรื่องงานอย่างเดียวหรือเปล่า
อาจจะกลับมาแก้แค้นก็ได้
เออ
อ่าก็จะกลายเป็นหนังเรื่องเธอเขาเงาแค้นไปเลย
อืม ก็เปลี่ยนมูดไปเลยเปลี่ยนมูดไปเลยค่ะ
ใช่เปลี่ยนมูดไปเลยครับผม
ก็กลับมาแล้วก็มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาอะไรเงี้ยครับคือเป้าหมายของของตามตะวันมันจะเปลี่ยนไปตามตามความคิดของตัวละคร
อืม ค่ะ
อืม
อืมสมมุติว่าถ้าเป็นตัวพี่สิงห์เองเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตจริงเขาโทรไปเรียกกลับมาเนี่ยกลับมาหน่อยมาช่วยหน่อยไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูทำยังไง
อันดับแรกดูบุคคลที่เราไปช่วย
อืม
อันดับที่สองดูความคุ้มค่า
อ่า
แต่ถ้าอันดับแรกผ่านฉลิวก็คือกลับเลยก็ได้นะ
อืม
เออค่ะแล้ว
ต่อให้ไม่คุ้มค่าก็กลับอะเนาะ
ไม่ไม่คุ้มค่าก็กลับ
อืม
เราลองคิดกันดูนะสมมติว่าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตเนาะนะคะเราแยกจากคนคนหนึ่งไปแล้วเราอาจจะบอกว่ามีเหตุให้แยกจากกันไปอยู่ดีมีคนบอกว่าเฮ้ยโทรกลับมาบอกว่าเรากลับมาช่วยเหลือเขาหน่อยเขากำลังตกที่นั่งลำบากเราไปไหมเพราะว่าเราทำไม
อืม
เราต้องทำอย่างนี้ด้วยนะรักเขา
รักเขานะคะสุดท้ายค่ะขออนุญาตถามพี่ลิต้านะคะได้ค่ะโอเคนะคะ
พี่มีพิธีกรอยู่นี่
พี่ก่อนอยู่นี่งงไปหมดเลยค่ะพี่ลิต้าพี่ลิต้าพี่ลิต้าเขาบอกว่าพี่ลิต้าทำไมคะเพราะอะไรคะ
พิธีกรอยู่นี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 ่มีคน
พิริต้าเพราะเรื่องชาวบ้านเปลี่ยนแปลงบ่อย
เออคือเรื่องชาวบ้านคืองานของพี่ลิต้านะคะโดยเฉพาะเรื่องของปัตตภีแล้วก็ตามตะวันนะคะทุกท่านไม่ต้องกลัวเลยนะคะถ้าเกิดว่ามี
ครับ
moment หรือมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวพี่ลิต้าจัดการให้นะคะ
นี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาเข้าได้เข้าเข็มหันมาเจอพิริต้าอีกแล้ว
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออมันต้องมี
พี่ทำงานบ้างหรือเปล่าครับ
จนจนในเรื่องมันมีคำพูดนั้นนะ
มีไดออกด้วย
เขาทำงานอะไรวะ
พี่ทำงานบ้างหรือเปล่าครับ
มันเป็นกำลังใจในการทำงานบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรื่องชาวบ้านอย่างเงี้ยเราทำงานไม่ได้สะดวก
ครับ ครับ
นะคะเราต้องรู้ด้วยยังไงจ๊ะ
เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
ถูกต้องถูกต้องนะคะอีกหนึ่งความน่าสนใจในเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเราดูกันไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าเรารับรู้เรื่องราวกันไปเรื่อยๆนะคะเราจะเห็นว่ามี Easter egg ซ่อนอยู่ Easter egg เนี่ยมันจะหมายความว่าเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักกิมมิคพิเศษพิเศษที่มันซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะกิมมิคที่พอจะบอกได้แล้วกันนะคะเขาบอกว่าชื่อค่ะชื่อตามตะวันกับปัตภีความหมายนี่มันคล้ายกับชื่อของใครคะอาทิตย์และก้องภพอุ้ยถูกต้องทุกคนเดาถูกนะคะชื่อเหมือนกับอาทิตย์แล้วก็ก้องภพว่ามันก็มีหลายเรื่องหลายราวที่โยงไปกับ
ครับ ใช่ครับ
โซตัสเดอะซีรีส์ใช่ไหมคะ
ใช่
พวกคุณรู้เรื่องนี้ไหม
รู้รู้รู้
ใช่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยอ๋อไม่ไม่รู้รู้ตั้งนานแล้วครับ
หลายๆอย่างรู้สักพักแล้วเพราะว่ารู้รู้ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้ว
ใช่
ค่ะ
อืม
ชื่อเนี่ยรู้ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อป
ตามตะวันก็เหมือนกับตะวันก็คืออาทิตย์
อืม
ก้องภพภพมันก็คืออ่าพื้นดิน
ค่ะ
ปฐพีก็แปลว่าพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ซึ่งจริงๆมันก็มีมากกว่านั้นอีกนะ
จ้ะอืม อืม
มันมีแมวด้วย
โซเซ
ค่ะ
อ่าก็มาจากเพลงที่ฮิตมากๆในช่วงเวลาหนึ่งครับโซซัสโซเซ
อ่า ค่ะ อืมวิมันยังพอพูดถึงแล้วมันยังเหมือนลอยขึ้นมาในหัวเลยนะเพลงโซซัสโซเซอ่ะเขาร้องว่ายังไงนะหนึ่งสองสาม
โอ้ยจำเนื้อได้นะแต่คีย์ไม่ได้เลย ใช่โอเคอ่ะ ครับ
มันเป็นการประสานเสียงลูก
อ๋อ ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ลูก feel ว่า a cappella ลูก
อ๋อประสานเสียง
จ้าจ้า
อ๋อครับ
รู้ไหมเป็นเพลงที่ยากมากนะเอาจริง
เออ
เฮ้ย ต้องมีครูสอนส่วนตัว เออ
ครับ โอ้ย หายังไม่เจอเหรอครับ อ่ะงั้นผมเปลี่ยนละ อืม คำถามตอนแรกที่ถามว่าทำงานกับแฟนเก่าได้ไหม อันนี้น่าจะเป็นฝั่งที่ตอบว่าไม่มีแฟนเก่า ไม่ใช่ไม่ใช่มีแฟนคนเดียว แต่ว่ายังไม่มีแฟน
เขาเขาอาจจะเขาอาจจะเขาอาจจะไม่เคยมีแฟนเก่าเพราะเขายังคบกันดีกับคนปัจจุบันก็ได้
อ๋อ
เออ
พออันแรกนะ อันแรกนะ react แรกนะ ด้านบนเหมือนกันด้านล่างทุกคนเหมือนกันดิฉันเลย เอามือแบบไม่มีแฟน อีกอันนึงพอบอกว่าไม่เคยมีแฟน เหมือนกันเลย react เหมือนกันเลย
เราเป็นแฟนคลับกันเนาะเราเราแบบนะ
เราอยู่กันมานานจนแทบจะหยุมหัวกันอยู่แล้วครับ
มันต้อง feel นี้แหละ
เออ
มันต้อง feel ว่าต่อปากต่อคำกันสนุกสนานกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ครับครับ
ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมได้ มันจะได้อยู่กัน joy ๆนะคะ ยังไงท่านใดที่มาใหม่นะคะ หรือว่ามันมีใครที่เอาวันนี้นะ วันนี้นะมี
ต้องปรับจูนนิดนึง
ต้องปรับจูนนิดนึงใครที่เพิ่งมาเจอ
ครับ
KristSingto เป็นครั้งแรกมีไหมคะ
ไม่ต้องตกใจนะครับ เรา
ตรงนั้นต้องเอามือลงนะฮะ
โทษนะครับ ผมไม่ได้ใส่แว่นมัน
แก๊กนั้นเอามือลงเลย
มีไหมมีไหมมีไหมท่านใดที่มาเป็นครั้งแรกเลย
เอามือลงดีกว่านะฮะ
มีใครจริงไหมคะ ไม่มีจริงเลยเนาะ ทุกคนอยู่กันมาตลอดเจ็ดแปดปีที่ผ่านมานี่แหละนะคะ
เอาเป็นว่าฝากฮะเจอที่นี่
อ๋อ
อ๋อที่นี่ครั้งแรก
แรกแต่เจอในซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะคะ
เป็นครั้งแรก
งั้นเอาเป็นว่าฝากถึงแฟนๆหน้าใหม่ที่อยู่ทางหน้าจอก็ได้นะครับว่า
อ่าเผื่อมีไง
ไม่ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราอยู่กันแบบนี้
ใช่
เราไม่ได้ทะเลาะกัน เราไม่ได้ตีกัน
ใช่ เรารักกันไปด้วยแล้วเราก็ต่อสู้กันมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าคุณกับแฟนคลับนะคะ เรียกว่าทั้งรักทั้งชังก็ว่าได้
ครับผม
ค่ะ
รักอย่างเดียวไม่มีทาง
ค่ะ หรือว่าชังอย่างเดียวไม่มีรักก็บอกได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ติดเลยนะคะ หลังจากที่ได้ฟังคำตอบของสิงโตไปนะคะอ่ะ Easter egg อย่างที่บอกมันจะมีตลอดทั้งเรื่องแหละเราคอยติดตามนะคะ
ครับ
ว่าจะมีอะไรบ้างหรือแม้กระทั่ง มันจะมีซีนที่ทั้งคู่ใส่ชุดนักศึกษา
ครับ
นิสิตนักศึกษาเราก็ย้อนกลับไปสมัยที่พวกคุณสองคนเรียนด้วยกันที่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีรูปมีรูป reference
อ๋อตกใจ
อ่า
อันนี้คือรูปในซีรีส์เนาะ
ครับ
อันนี้คือรูปในซีรีส์เนาะก็ย้อนกลับไปนะสมัยที่เรียนอยู่ด้วยกันนะ
อ่า
ใช่
คะ หรือแม้กระทั่งเอ่อมีอีกหนึ่งอย่างที่ relate ทั้งสองคนก็เหมือนกันก็คือ King Man
อ่า
อ่ะอันนี้อะไรนะจ๊ะ น้องพักผ่อนอยู่ น้องพักผ่อนอยู่ ใครอยากเจอน้องยกมือขึ้น
เฮ้ยจริงๆวันนี้เขาอยากมาเจอคิงแมนนะไม่ได้มาเจอน้องสาว
อยากเจอเราด้วยเขาก็อยากเจอหลานด้วย
อ๋อ
เออ
ไงใช่
ค่ะ
อืม
จ้ะ คิงแมนเป็นส่วนผสมของอะไรบ้าง
ครับ
เอ้ย
เป็นส่วนผสมของอ่าเต่า
จ้ะ
กับสิงโตครับใช่
จ้ะ
ใช่
เต่ากับสิงโต เต่าก็คือพี่คิด
ครับใช่
สิงโตคือพี่สิงห์
สิงโตคือสิงโต
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ไม่ คือตอนแรกที่วาดออกมาเราอยากให้เป็นเต่าที่ตอนแรกเราอยากให้แบบเต่ากับสิงโตมันแบบเป็นร่างเดียวกันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
รวมร่างกันครับ
แล้วพอเราคิดออกมาในหัวแล้วก็วาดออกมาพลางๆมีความรู้สึกว่ามันแอบจะดู
เหมือนจิ้งเหลน
น่ากลัวไปนิดนึง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอาเป็นให้สุแบบ
เต่าสวมฮูด
ฮูดที่เป็น
จ้ะ
อ่า
สิงโตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมค่ะ
ซึ่งก็ออกมาน่ารักนะ
ผม ใช่
น่ารักนะ
อืม
อืม
ครับ
ใครมีคิงแมนบ้างจ๊ะไหนชูคิงแมนขึ้นมาหน่อย
นี่ไงคิงก็มา
ใครมีคิงแมนที่ไม่มีกระดองแล้วบ้างจ๊ะ
เวอร์ชันเวอร์ชันที่สองกระดองอยู่ข้างล่างละ
อ๋ออยู่ข้างล่างแล้ว
อ่า
ไม่หลุดละไม่หลุดละ
เออ
แค่หลุดแทน
นะคะแล้วก็หลานเรียกเรียกคุณพ่อว่าอะไร
ครับ
คุณพ่อสองเรียกว่าอะไร
อันนี้ไม่รู้จริงเขาก็เรียกของเขาเอง
เออเขาเรียกของเขามาถึงเขาเรียกบูบู
เรียกว่าอะไรจ๊ะ หลานเรียกพี่คิดว่า บีบี
บูบูของผมของผมเอ่อทีมงานเรียกผมบูบู
เออเออแล้วพี่สิงห์เรียกพี่คิดว่า
คริส
อ้าว ปัดตกว่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ย
พี่คิดเรียกพี่สิงห์ว่า
พี่สิงห์ครับ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวนะ <laughs> อะไรนะครับ
ฝั่งนี้นี่มีหน้าแต่ถึงโดนพี่สิงห์ตอกเมื่อกี้ คือโต้ตอบกันสนุกสนานเลยเรียกบีบีกับบูบูใช่ไหมคะทำไมถึงเรียกว่าบีบีกับบูบูที่ให้เรียกคุณพ่อ
บีบีครับ
มันมีไหมมันมีอะไรแบบที่มาที่ไปไหมจ๊ะ
เจ็บ
แล้วนึงนะฟิวทันโทษนะเหมือนคนข้างบ้านเลย เหมือนฟังเขาคุยกันว่าเออเอ้ยทำไมเขาเรียกบีบีบูบูไอ้นั่นพูดเฮ้ยเด็กมันจำมาเปล่า มันเคยได้ยินพ่อมันเรียกกันนะ เด็กมันจำอะเด็กมันเหมือนผ้าขาวอะ ไอ้คิงแมนอะมันเหมือนผ้าขาวมันได้ยินพ่อมันเรียกอะ
แล้ว แล้วประเด็นคือตอนนี้พี่รับบทพี่ต้าแล้วเสียงเหมือนป้าข้างบ้านมาก
นี่เลยลิต้าเป็นแบบนี้เลยค่ะในเรื่องนะคะมันจำพ่อมันไหมพ่อมันเคยเรียกกันไหมบีบีบูบู เคยไหม
อันนี้ก็ตอบไม่ได้ฮะ
เออ
แต่จริงๆเราเราไม่ได้บังคับเราไม่ได้บังคับเรียก
ครับ ใช่
จ้ะจ้ะ
เลยก็คือเราเราแค่บอกว่าก็เขามีเรียกชื่อแบบว่า ป๊าป๊า ดัดกันแล้วก็อะไรนะ
ป๊าป๊าพ่อพ่ออะไรอย่างงี้เออ
ป๊าป๊าพ่อพ่อกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะอืม
แต่จริงๆคำถามนี้ขออนุญาตไม่ตอบครับ
ว้าว
เออ
ค่ะถ้าเขาบอกว่าไม่ตอบแสดงว่าเราก็ต้องไม่
<laughs> อุ๊ยเมื่อกี้มีมีมีสอดเสือออกมาแล้วอ่ะ
ไม่ถามแม่ก้อยบอกไม่ถาม
อ๋อไม่ถาม <laughs>
ใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ถามอย่างนี้เอออ้าวแล้วหลานเรียกทุกคนว่าอะไรคะ
เออ ครับ
พวกเราเป็นคุณยายหมดเลยเหรอแล้วเป็นก็ต้องเป็นคุณคุณอาได้ไหม
ไม่ได้คุณอาไม่ได้
ให้เขาเป็นอะไรให้ให้ให้แฟนคลับเป็นอะไรคะ
อาม่าอากง
พี่สาว
อาม่าอากง
อาม่า
พี่สาวไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่สาว
ไม่ได้พี่ระยำพี่สาวไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เจเจไหมเป็นเจเจไหมเป็นบีบีบูบูแล้วเป็นเจเจเอาไหม ต่อไปนี้ให้คิงไมค์เรียกเราว่าเจเจไหม เออน่ารักนะน่ารักได้ไหม คือคืออย่างเงี้ยอย่างนั้นฟังนะป้าสอนไม่ได้ ต้องให้พ่อมันสอนเอง อ่ะพ่อจะสอนเขาเรียกทุกคนว่าอะไร
คุณ
ย่า
คุณย่า
ย่าคุณยาย
คุณย่า
คุณย่าคุณยาย เยอะไปเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าตอนรวมพลเอาเก้าอี้มานั่งตลอดเลยอ่ะ
เอาเอาเอา
หลังๆมาก็เริ่มไม่ยืนแล้วอ่ะ
หนู
ครับ
เจ็ดแปดปีข้อเข่ามันเริ่มไม่ดีแล้ว เออ เรียกอะไรก็ได้แล้วอยู่ด้วยกันไปตลอดแบบนี้ดีกว่านะนะคะอ่ะเดี๋ยวได้เจอมีโอกาสก็อาจจะได้เจอกันนะคะทั้งบีบีบูบูแล้วก็คิงแมนด้วยนะคะอ่ะในเรื่องนี้ค่ะมีอีกหนึ่งท่านค่ะที่กุมความลับของเรื่องนี้ไว้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าให้สามคำก็ นอกจากคำว่าเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วยังมี คำว่าในที่สุด เออมาเพิ่มอีกสามคำแล้วก็ ในที่สุดก็เจอคริสกับสิงห์อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะครับก็ฝากด้วยนะครับถ้าใคร ดูไม่ทันก็สามารถดูทางวิวได้นะครับผมตอนสี่ทุ่มครึ่งสมมุติว่าตกหล่นตอนช่วงไหนไปก็สามารถย้อนกลับไปดูได้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูหลักๆก็คือทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม ฝากด้วยครับ
ค่ะเสียงปรบมือให้กับพี่สิงห์ค่ะ พี่คริสล่ะคะ
ครับ ก็ ดีใจที่ มันมาแล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆคนแบบเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยครับ ทั้งพวกเราสองคนทั้งพี่ๆฤทธิ์ทั้งทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แฟนๆดูแล้วแบบมีความสุขหรือว่า relate กับความรู้สึกของ KristSingto ที่เราผจญภัยกันมานานมากๆอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้มันแฝงหลายอย่างอยู่ในนั้นมากๆ มี Easter egg จริงๆ ที่นอกเหนือจากที่แม่ก๊อตพูดเยอะเยอะแยะมากๆเลยครับ
ค่ะ
รับรองว่าทุกๆคนดูก็ ให้หลายความรู้สึกมากจริงๆครับยังไงก็ฝากติดตามเพราะแฟนเก่าเป็นแบงค์บ่อยด้วยครับ
ค่ะเสียงปรบมือให้กับพี่คริสค่ะนะก็ขอบคุณนะคะพี่ฤทธิ์นะคะผู้กำกับของเรานะคะแล้วก็พี่คริสแล้วก็พี่สิงห์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราชม อี พี หนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะได้ไปดู อี พี หนึ่งนะคะ